เอาละครับ สวัสดีครับ ผมเจนเด็กส่งแกงครับ วันนี้เรามาพูดกันเรื่องไรเดอร์เจออะไรบ้างดีกว่าแต่ละวัน โอ้โห แม่ง แต่ละเรื่องเนี่ยแบบว่าหัวจะปวดมากเลยนะครับ ก็เซฟข่าวมาเล่าให้ฟังนะว่า เออ ตอนเนี้ยเราเอาไปวิ่งงานเนี่ย เราต้องเจออะไรบ้างนะ เกิดอะไรขึ้นกับการส่งของ delivery ทุกวันนี้วะ อ่ะ เรื่องแรกเลยนะครับที่ผม save กันมา หลายๆคนก็น่าจะเห็นแล้วนะครับหมื่นแสนล้านภพหมื่นแสนล้านชาตินะ ใครที่ยังไม่เคยฟังคลิปนะครับ เดี๋ยวลองฟังคลิปกันก่อนนะว่าเป็นยังไงอะ
สิคะคุกเข่าแล้วกราบค่ะ คุกเข่าสิคะ คุกเข่าแล้วกราบเราให้พิซซ่าเราฟรีเดี๋ยวนี้
ไม่ไม่ได้ครับพี่ผม
ไม่ได้เลยคะ
ผมเสียตังค์จ่ายมาครับ
ตกอเวจีปอยเปตแสนล้านภพแสนล้านชาติชั่วนิจนิรันดร์เดี๋ยวนี้ค่ะ
ผมไม่ได้พี่
ห้ามแตะตัวพระผู้เป็นเจ้านะคะ
ผมผมเสียเงินมาพี่
สองแสนล้านภพสองแสนล้านชาติเดี๋ยวนี้ยืนนิ่งๆ
ขอขอขอพิซซ่าคืนนะครับ
คืนไม่ได้ค่ะ
ผมจ่ายตังค์มาครับพี่
หนูสงสารพวกหนูนะคะ
ไม่ได้ครับ
พยายามเข้านะคะ
ไม่
สามแสนล้านภพสามแสนล้านชาติในอรกนรกอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ
พี่ยังไม่จ่ายเงินให้ผมผมจะให้พิซซ่าไม่ได้ครับ
สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะ ช่วยตัวเองหน่อยสิคะเดินออกประตูไปค่ะเจ็ดร้อยหกสิบบาทเสียไม่ได้หรือคะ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 
ครับ ไม่ ไม่ได้ครับพี่ผมต้องจ่ายเงิน
ห้าแสนล้านภพห้าแสนล้านชาติในอเวจีปอยเปตเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะ
สี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาติกันไปเลยนะ โอ้โห อย่างงงนะครับ ก็ต้นโพสต์นี้นะครับ ก็มาจาก Facebook พี่ท่านหนึ่งนะครับ ชื่อ Hard by Hard นะครับ เขาก็ลงคลิปวิดีโอนะครับว่าเขาไปส่งพิซซ่านะครับนะเกิดเหตุการณ์ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆฟังนะครับเขาโพสต์ว่าฝากเตือนภัยไรเดอร์นะครับ ลูกค้าชื่อนอหนูพิกัดย่านอ่อนนุชนะครับไรเดอร์ก็ระวังตัวกันด้วยนะครับทำเป็นสแกนจ่ายเงินนะครับ แล้วก็รีบเดินเข้าคอนโดนะครับ แต่ว่าตัวพี่เขาเองเนี่ยตัวพี่ไรเดอร์เองก็ฉงนใจนะครับว่าทำไมเงินถึงไม่เข้าใช่ป่ะที่สแกนจ่ายแล้วนะก็เลยเดินไปขวางประตูนะครับอ่ะก็เกิดเหตุการณ์ตามคลิปนี้เลยนะเออให้ตกนรกสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาตินะเออแต่อยากจะแดกพิซซ่าฟรีนั่นเองนะอ่ะก็ระวังนะครับเพื่อนๆที่วิ่งพิกัดอ่อนนุชนะ เออระวังเจอนะตกนรกอเวจีปอยเปตสี่แสนล้านภพสี่แสนล้านชาตินะไอ้สัสเรื่องที่สองนะครับที่เราต้องแบบว่าไรเดอร์เจออะไรอีกวะเนี่ยเออก็เป็นพี่คนนึงนะครับเป็นพี่ไรเดอร์ท่านหนึ่งนะได้รับออเดอร์เป็นเค้กนะครับเป็นเค้กนะเค้กเชอร์รี่เออน่าจะเป็นของค่ายดังค่ายหนึ่งในห้างกันผมคิดว่านะรูปทรงลักษณะนี้ผมก็เคยรับนะครับเค้กไอ้ที่มันมีเชอร์รี่อ่ะทีนี้นะครับเขาก็รับออเดอร์ไว้ไปส่งเค้กตามปกติอย่างเพื่อนๆอย่างที่ทุกคนรู้นะถนนเมืองไทยมันเป็นยังไงใช่ปะขนาดเอาเค้กใส่รถยนต์อ่ะแม่งยังเละเลยใช่ปะนับภาษาอะไรจะเอามาแขวนห้อยคางห้อยคางเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเละแล้วเออหลายๆคนก็ทำนะผมก็ทำถ้าได้รับเค้กอ่ะมันก็จะห้อยคางใช่ปะแต่ว่าเออเดี๋ยวเรามาดูครับเขาโพสต์ว่าอะไรครับผู้ใช้รายนี้นะครับเขาก็โพสต์ว่าอยากจะแชร์ถามคนในเพจหน่อยนะครับน้องไรเดอร์ได้รับเค้กรับไปส่งลูกค้านะครับแล้วก็ปรากฏว่าลูกค้าเนี่ยไม่รับของเพราะว่าเค้กเละราคามัน สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทสงสารน้องมันจริงๆนะครับเคลมก็ไม่ได้นะทำไงก็ไม่ได้เชอร์รี่มันหลุดออกมาแค่สองลูกนะครับลูกค้ารู้ไหมว่าคนขับเนี่ยต้องเป็นคนเสียเงินนะครับนะ ต้นโพสต์นี้ก็เป็นรูปเค้กนะครับ สุขสันต์วันเกิดของพี่ท่านหนึ่งนะทีนี้อ่ะลักษณะของเค้กนะครับ แค่เชอร์รี่นะครับ มันหลุดออกมาสองอันด้วยที่มันลงไปหน้าเค้กซึ่งโอ้โห ผมว่าคนนี้เก่งนะพี่ไรเดอร์ท่านเนี้ยบอกเลยนะครับว่า ค่อนข้างที่จะมีฝีมือนะ จริงๆ ถ้ามันจะเละเนี่ยมันต้องเทแบบว่าเละทั้งตัวเลยใช่ป่ะแต่ว่าเนี่ยคือแค่เชอร์รี่มันหลุดออกมาแค่สองลูกนะ มันอาจจะแย่นิดนึงเพราะว่าเชอร์รี่เนี่ยมันทิ่มเข้าไปตัวอักษรที่สุขสันต์วันเกิดวันเกิดด้วย เออ อาจจะเป็นอย่างนี้นิดนึงนะ แต่ว่าเขาเก่งมากนะที่ทำให้เค้กไม่เสียทรงนะ นี่ก็อย่างที่รู้กันแค่เทนิดเดียวแม่งไหลแล้ว ไม่รู้ว่าใช่เค้กไอติมหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจนะ เออ ก็ระวังกันด้วยนะงานเค้กเออ ไม่รู้จะพูดยังไงวะ แนะนำกันไม่ได้นะว่าต้องทำยังไงจะไม่ว่าจะห้อยคางหรือว่าจะถือก็มีสิทธิ์ที่มันจะเละ เพราะฉะนั้นอย่าไปรับเลยที่ดีที่สุดงานเค้กนะครับ เคลมได้หรือไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าน่าสงสารมากเลยนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะเค้กก้อนหนึ่งถ้าไม่ใช่วันเกิดจริงอ่ะเราก็ไม่อยากทานหรอกใช่ป่ะ เออ ก็เมื่อวานนะครับพิซซ่าอีกแล้วนะพิซซ่าเหมือนกันนะ อันนี้น่าจะเป็นค่ายของพี่เขียวเข้มเขานะครับ หัวจะปวดนะครับ สาวชักชวนโกง ให้สั่งเคลมค่าอาหารพิซซ่าสองถาดแล้วมาแบ่งกันเออ เรื่องนี้นี่ผมหาข้อมูลไม่เจอนะ แต่ว่าพอดีลองอ่านลองทำความเข้าใจพี่เขียวใช่ไหมเขาไปรับออเดอร์ปุ๊บแล้วสมมติติดต่อลูกค้าไม่ได้เนี่ยเขาจะต้อง คือค่ายนี้ดีอย่างคือเคลมง่ายแล้วก็เอาไปกินฟรีได้เลยนะทีนี้ เขาก็ลูกค้าก็ทักมาหาพี่คนขับบอกว่าเออพี่แจ้งเคลมอาหารเลยนะสั่งสองถาดแล้วก็แจ้งเคลมอาหารแล้วก็แบ่งกันคนละถาดโอ้โหอะไรวะจะสั่งพิซซ่าแต่ไม่มีตังค์กินนี่เหี้ยเหมือนไอ้ไอ้หมื่นแสนล้านภพหมื่นแสนล้านชาติเลยนะอันเนี้ยสติไม่ป่วยแล้วก็รู้เรื่องนะครับ แล้วว่าต้องการที่จะโกงนะเออก็เลยชวนพี่คนขับถึงบ้านลูกค้าแล้วก็ฟอร์มว่าหาลูกค้าไม่เจอแล้วเอาเอาเอาพิซซ่าเนี่ยมาแบ่งกัน ปวดหัวเลยอะไรวะแบบนี้ก็มีด้วยเหรอวะในสังคมเออคนขับต้องทำไงก็ต้องทำเรื่องเคลมกว่าจะได้เงินคืนกว่าจะอะไรอีกนะอ่ะสุดท้ายนี้ก็เป็นเรื่องขำขันแล้วกันนะของในกลุ่มกูขับไลน์แมนนะครับเพื่อนๆนะก็เป็นแชทของลูกค้าหาหาหาแชทหนึ่งนะครับเขาก็ถามลูกค้าว่าลูกค้า confirm order นะครับนะลูกค้าก็ตอบว่าครับผม confirm ครับพี่หล่อจังเลยขอดูรูปตอนนี้หน่อยไรเดอร์ก็ทำแนวแนวกวนไปนะครับว่าธรรมดาครับตอนนี้ผมหมดหล่อแล้วแล้วลูกค้าก็ตอบว่าผมขออมได้ไหม <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อยนะแล้วคนขับก็ตอบว่ายังรับของอยู่ไหมครับนะเออก็ประมาณนี้ไม่รู้ว่าเขาตกลงกันหรือว่าอยู่กันหรือเปล่าหรือว่ายกเลิกหรือว่าส่งของหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเออเป็นเรื่องขำขันกันปิดท้ายนะครับหลังจากที่ซีเรียสกันมาทั้งอาทิตย์นะอาทิตย์หน้าผมก็คิดว่าน่าจะมีอีกนะสำหรับเรื่องราวไรเดอร์ที่เจอทั้งทั้งเรื่องแบบปวดหัวเจอทั้งเรื่องแบบ อะไรวะเนี่ยเออตามคอนเซปต์ครับไรเดอร์เจออะไรวะเนี่ยหัวจะปวดแล้วไปละสวัสดีครับ